เป้ยคะกลับมา comeback ละครในรอบกี่ปีคะล่าสุด
นิดหนึ่ง อ้าวละครเลยเหรอ?
อ่า
เกือบสิบปี
เออ
เกือบสิบปีค่ะ
อืม
ทำไมใจอ่อนนะคะพี่เป้ยกลับมารับ
คือจริงๆมันก็มีหลายช่วงจังหวะที่มีละครติดต่อเข้ามาแล้วแต่
อืม
อืม
ว่าอาจจะด้วยแบบเออมีปัญหาหลังบ้านก็คือ พี่เลี้ยงลาออกหรืออะไรก็ตามแต่มันก็เลยทำให้ยังไม่พร้อมที่จะรับสักทีแต่
อ้อลืม
อืม
ณวันนี้เป้ยมองว่าเออจังหวะมันได้มันลงตัวแล้วบวกกับบท
อืม
ที่ได้ก็โอเคก็ก็เลยเอ้ย
อา
รับดีกว่าก่อนที่จะแก่ไปมากกว่านี้
อ่า เห็นว่าเห็นว่าบทแซ่บเลยพี่
อาเออ
อืม
เป้ย
คือคือเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกขนลุกแล้วมันก็ก็ก็น่าเล่นแล้วอีกอย่างคือเรามองว่าจังหวะเนี้ยมัน
ค่ะ
อืม
เป็นจังหวะที่
อืม
เราสามารถกลับไปได้แล้วก็คือ
อืม
อา
ลูกก็เข้าเรียนแล้วและอีก
อืม
อืม
อย่างหนึ่งปารินก็ โตโต
โตแล้ว
อา
โตพอประมาณเหมือน
อืม
อืม
กันแล้วเอออะไรอย่างเงี้ย
นี่ต้องคุยกับลูกไหมครับว่าเฮ้ย
ใช่
เดี๋ยวม่อจะต้องเริ่มกลับมาทำงาน
อ่า
จะต้องห่างลูกนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โปรดจะคุยกับพี่โปรดอะค่ะว่า
อืม
ค่ะ
ว่าเออถ้าเป็นคิววันนี้วันนี้แม่จะต้องไปถ่ายละครนะจะ
อืม
อืม
อาจจะไม่ได้ไปส่งหรือว่าอาจจะไม่ได้พาเข้านอนเอออะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง
อา
อัน
มีการบอกเขาก่อน
ครับ
อันนี้เรียกว่ากลับมารับแบบเต็มตัวเลยไหมพี่เป้ยจะกลับมาแบบรับอีกไหมหรือว่านานๆที
อืม
อืมคงไม่นานนานๆทีแล้วอะค่ะ
อ
อะฮะ
ก็คงกลับมารับแบบเต็ม่ตัวเลย
าอ่าอ่าอัน
เออก็คือจะ จะทำงานต่อเนื่องไปเลย
เออ
ค่ะ
ก็คือตั้งใจว่าอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เมตตาหรือ
อา
อ่าตอนตอน
เปล่า
อย่างคุณสามีว่ายังไงคะโอเคไหม
ตอน อ่า
<laughs> คุณสามีจริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเราอะอยากกลับไปเล่นละครเพราะว่า
อืม อืม
อืม
คือเวลาเราดูโทรทัศน์อะ
เออ
ก็อยาก
<laughs> เราดู
เออๆ
เห็นเรา
ใครเล่นแล้ว
เราก็อยาก
อย่างนั้น
เราก็อยาก
เล่น
เออคันไม้คันมือ
เล่นเอออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เขาก็บอกเฮ้ยลองเล่นให้ดูหน่อยถ้าเกิดเป็นเป้ยเป้ยจะเล่นยังไงคือเขาก็
อ่า
อา
รู้อยู่แล้วว่าเราอะ
อยากเล่น
ชอบแล้วก็คิดถึงเอออะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าแต่หลักๆที่เราต้องต้องยังรับไม่ได้ก็คือคงเป็นเรื่องลูกๆเอออะไร
อ่า อ
เออ
อย่างเงี้ยแล้วก็มอืง
ม
พอนะตอนเนี้ยทุกๆอย่างมันลงตัวแล้วก็เลยเออกลับมา
ค่ะ
อืม
เราแบบแรกเออ
อย่างนั้นวันนี้กลับมาแล้วมันต้องเป็นบทบาทประมาณไหนสำหรับเป้ย
อืม
เป้ยรับบทร้ายอย่างเดียวเลยอะ
อืม
<laughs> อันนี้ก็ร้าย
เป้ยเน้นๆเลย
เออ กลัวไหม
ให้
เป้ย
อะถ้า
ดูมี
เน้นๆเลยเป้ยขอร้าย
ถ้ามาเล่นบทร้ายอะ เรา เรากังวลไหม?
อ่า
เออ
คือคือจริงๆก่อนนะมันก็จะอย่างที่บอกคือมันก็มีละครติดต่อมาแต่ก็เป็นคนดีเอออะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ
อ่า
แต่เรามีความรู้สึกว่า
ไม่โอ
ถ้าเรากลับไม่ใช่ไม่โอหรอกมันก็เล่นได้แต่
เออค่ะ
อา
เราเรากลับมาเนาะเราก็เลย
อืม
เออ
อยากเล่นอะไรที่มันร้ายๆเพราะว่า
อืม
อืม
มันน่าจะเหมาะกับเรามากกว่าด้วยน้ำเสียงด้วยบุคลิก
อืม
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 เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีความรู้สึกว่า มันได้เล่นอะไรที่แบบ
ปลดปล่อย
เออ
มันไม่ใช่ปลดปล่อยสิมันทำไมจะต้อง
ปล่อยพลังปล่อยพลัง
เออ
ปลดปล่อยอะ
ได้ปล่อยพลัง
เออ
มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรให้เราเล่น
ให้เล่น
อ่
มากกว่าแล้วเราเป็นคนที่แบบ
เออ
า
ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้ว
อ่า
เออ
เออ
อา
แต่แสดงว่าเรื่องเรื่องนี้ดึงดูดพี่เปยมาก
แล้วก็จะ คือคือมันก็จะเป็นร้ายที่แบบร้ายเลยแต่ว่าไม่ได้เป็นเป็นร้ายที่แบบ
อืม อืม
เออเหมือนกับว่าซ่อนเอออะไรอย่างเงี้
ซ่อน เออ
อืมๆ
ยอันนี้คือเป็นเป็นร้ายเปิดเผยเลย
เป็นแบบไลฟ์เปิดเผย
อ่
เออ
ตาม character ที่
า
เออแบบนี้กล้าให้ลูกดูไหม
เออจะให้ลูกดูละครแล้วได้ไหมพี่เป้ย
ไม่ให้ดู
ไม่ให้โปรดดู
อ๋อ
<laughs> ก็แต่โปรดโปรดจะแบบขอไปกอง
กลัว
เออ
เนี่ยขอขอไปกองเออ
อ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็
ให้ไปไหมพี่เปย
ก็ก็ขอดูฉากก่อนแล้วก็ขอ
ค่ะ
อา
เออ
ดูสถานที่ก่อนก็
อ่า
ก็ก็จะบอกเขาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอดูก่อนเนาะถ้าเกิดฉาก
อืม
น้อยๆเอออะไรอย่างเงี้ยก็จะพาไป
อ่
แสดงว่ากลัวเรื่อง
ต้องต้อง
า
ภาพความรุนแรงอะไรอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมพี่เป้ย
อืม
แต่จริงๆเราอธิบายให้เขาฟังตลอดแหละ
เออ ต้องบอก
เพราะว่า
อืม
เขาก่อน
บางทีก็มีพี่เลี้ยงแอบเอาให้ดู
อ๋อ
พี่เลี้ยงเอาแอบให้ดูแล้วก็ไม่ปฏิเสธแล้วก็บอกเอออันนี้มันเป็นงานเอออะไรอย่างเงี้ยปกก็เห็นอยู่ว่าจริงๆแม่แม่ดูแค่ไหนเขา
<laughs> อ่า
เออ
ดูกันในละคร
อืม
อา โอเค
<laughs> ก็บอกดู
ในละครนี่
คือ
กัน
ซอฟต์ๆไปเลย
ไม่ห่วง ไม่ ไม่ห่วงเรื่องลูกที่โรง
เออ
เพื่อนลูกที่โรงเรียนอะไรจะมาแซวเรื่องแม่ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถ้า
อ่า
ก็ก็เป้ยเป้ยเป้ยคิดว่าโปรดเขาคือเป้ยอยากคุยกับโปรดบ่อยอยู่แล้วอะค่ะ
ถ้า ถ้ารับบทร้ายอะ อืม
ค่ะ
เป้ยคิดว่ายังไงโปรดน่าจะเข้าใจแล้วถ้าเกิดเพื่อนถามเป้ยก็คิดว่าเขาก็น่าจะมีคำตอบให้
อืม
อื
กับเพื่อนได้ดีอะค่ะ
เออ อา
มเพราะตอนนี้เขาเริ่มโตเขารู้เรื่องแล้วเนาะ
อืมเขาโตแล้วเขารู้เรื่องแล้วอะค่ะ
อืม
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 อา
ใช่เออใช่ใช่ก็ก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันมันรู้สึกแป้วๆเหมือนกันเนาะเอออะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบเพราะเรารับมาแล้ว
อืม
อืม
เออแล้วก็คือเราก็มองว่าจริงๆอ่ะเป้ยจะขอทางกองก็ได้เนาะแต่เป้ยก็
โปรดโปรดมายืนมองแม่
อืม
มีความรู้สึกว่าเฮ้ย
ปวดอยู่ไหน
นั่น ยืนมองแม่
ในเมื่อคุณพ่อเขาไปแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็มีการบอกลูกก่อนลูกโอเคไหม
อืม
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 ถ้าลูกโอเคลูกเข้าใจทุกอย่างจบ
อย่าง
อืม
อืม
เขาเข้าใจเขาเข้าใจอะค่ะเขาบอกไม่เป็นไรเลย
อา อืม
อย่างน้องโปรดนี่ค่อนข้างแบบคุยกับพี่เป้ยเหมือนเป็นเพื่อนกันเป็นแบบว่า
อืม เออ
เป้ยพยายามเออเป้ยพยายามเลี้ยงเขาให้เป็นลูกเอ้ยเป็นเพื่อนอยู่
ทำความเข้าใจ
เป็นลูก
แล้วอะเป็นลูกเป็น
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
มายืนให้กำลังใจเลย <chuckles>
ลูกอยู่แล้ว คือเป็นเพื่อนอยู่แล้วคือมันก็จะเป็น step แบบที่แม่เลี้ยงเป้ยเหมือนเป็นเพื่อนกันเป้ย
เออ
อืม
มีความรู้สึกว่าพอเป็นเพื่อนเนี่ย มันเหมือนกับว่ามีอะไรเราก็จะกล้าคุย
เออ
อืม
อืมมันมีอะไรก็
อืม
กล้า
มันก็กล้า
เออก็
ปรึกษา
เออเราอยากให้แบบเหมือนพูดคุยกันได้ทุกๆเรื่อง
เออ
อื
เอออะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้
อืม
ม
แบบมีกำแพงกับเราเอออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่
เออ
อะไรแบ่งกัน
ให้เหมือนกัน
อ่า อืม
ไม่นะไม่นะเพราะว่าด้วยด้วยนิสัยของเป้ยเป้ยก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงจ๋า
อืม
อืม
เป้ยก็จะมีความแบบห้าวๆเอออะไรอย่างเงี้ยเป้ยคิดว่าเออ
อืม
แล้วโปรดก็มีความ soft เออมันก็
อา
ค่ะ
เลยลงมาแล้วมันจูนกันแล้วมันก็มันก็เหมือนเราสนิทกันมากเออ
อ่า
เออ
มีมีอะไรที่เราบอก
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ลูกแล้วเราเซอร์ไพรส์ไปพี่เป้ยว่าแบบเฮ้ยเขาเข้าใจอ่ะเขา get อะไรอย่างเงี้ยพี่เป้ย
คือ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 เรามีความรู้สึกว่าเราอ่ะคุยกับเขามาตั้งแต่เด็กๆ
อืม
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 ตั้งแต่เด็กๆเลยเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งเนี้ยมันก็ปลูกฝังทำให้เขาแบบเหมือนคุยกับเราได้ทุกเรื่องมันก็เป็นไปโดยอัตโนมัติเอออะไรอย่าง
อืม อ
เออ
เงี้ย
อย่างนี้พาเข้า
ืม
มันไม่ใช่แบบเพิ่งมาคุยเอออะไรอย่างเงี้ย
วงการ อย่างงี้พาเข้าวงการเลยไหมครับ มาเล่นละครด้วยกันเลย อะไรอย่างเงี้ยเป้ย
คงไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่น่าจะอินอะไรขนาดนั้นเขาไม่น่าจะชอบเราก็ไม่บังคับเขาก็แล้วแต่เขาอะค่ะ
<chuckles> เออ เออเออเคย เคยถามเขาไหมครับว่า
อย่างนี้อย่างอย่างนี้อย่างนี้พอมีเรื่องนี้มีเรื่องอื่นอีกติดต่อมาอีกไหม
ค่ะ อืม
มีมีเรื่องอื่นมีแบบ
อ่า
เขาเรียกว่าผู้จัดที่เป็นดารานักแสดง
อ่
อ
เออ
อ่
า
าชวนชวน
ก็มีติดต่อบอกไปเล่นของพี่ก่อนนะถ้าเป็น
า
เออเออ
ช่องนี้เอออะไร
เออ
อ่า
เป้ยเล่นแล้วเหรอเป้ยต้องกลับมาเล่นของพี่เอออะไรอย่างงี้ก็
เออ
เหมือนแย่งแย่งแย่งกันนิดนึง
มี
แย่งคิว
ไหมคะ
มีมีการ
แย่งตัวคุณแม่
เอ้ยเป้ยต้องเอ้ยพี่เป้ยมาเล่นของพี่เลยพี่เป็นอย่างนี้มันแซ่บมากนู่น
อะ อ่า
เออ
อืม
นี่นั่นเอออะไรอย่างเงี้ยก็ก็เดี๋ยวรอรอพี่เขาส่งบทมา
อ่า อ่า
เออ
อืม
อะอย่าง love scene ของสามีก็ไฟเขียว
โอเค
อันนี้จริงๆแบบว่าจริงจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกเออจริงๆมันไม่มี
เออ
เออ
เราก็แค่เห็นแบบอยู่ๆเขามาคอมเมนต์ก็เลยคอมเมนต์แซวกลับเออ
อ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
า
า
มีมีแต่ว่าคือเราก็แบบเหมือน ก็ยังเป็นอะไรที่มัน
มี limit
มันไม่มันหลบได้อะไรอย่าง
อ
อ่
เงี้ยแล้วผู้กำกับ
า
า
เขาเข้าใจเราเพราะเราก็
อ่า
มีลูกแล้วอะไรอย่าง
อยู่ในขอบเขต
เออ
เงี้ยอืม
เอออ่ะอย่างล่าสุดช่วงที่ผ่านมาพี่เป้ยก็เจอข่าวเยอะเนาะไม่ค่อยได้ออกงานเลย
อ่า เออ
อย่างเรื่องขออนุญาตถามเรื่องที่
<chuckles>
ค่ะ
แบบมีข่าวแบบเป็นโดนสามีบีบคอ
อ๋อ
โดนโยงอะไร
โอ้
ต่างๆ
เงี้ยโดนโยงมา
ก็นานแล้วเนาะ
เออ
ทำร้ายร่างกายอ่า
อันนี้เรื่องนี้ไป ลูกมาด้วยขออนุญาตไม่ตอบค่ะน้องเกด
เออ
เออ
อ่า
ยืนอยู่
จริงๆมันจริงๆมันกระทบความรู้สึกเราไหมเพิ่เพราะว่ามันจะมีข่าวเรื่องครอบครัวออกมาตลอดเลยทั้งที่มีจริงหรือว่า
มันมัน อ่า
แต่พี่ๆก็รู้อยู่แล้วเนาะเป้ยจะ
อาสอนอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ค่อยสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เวลาเป้ย
อืมอืมอืม
อืม
ออกสื่องั้นเป้ยก็ขออนุญาตดีกว่าเนาะ
อา
อ
อืม
แล้วเวลาคนเขาไป
อืม
ืม
เมนเยอะๆเราเหนื่อยไหมอ่ะเหนื่อยกับการที่คนตีความไปอ่ะ
เหนื่อยไหม เอาจริงๆไม่ได้เรียกว่าเหนื่อย
อืม
เออไม่ได้เรียกว่าเหนื่อยมากกว่าเออแต่อาจจะแบบทางด้านความรู้สึกแต่ว่าสุดท้ายอะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราโฟกัสอยู่มันคืออะไร
อืมอืม อืม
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 ประเด็นอย่างอื่นมันก็ไม่สำคัญเท่ากับลูกของ
อืม
อืม
เราที่เนี่ยเขาเขากับครอบครัวของเรา
อืม
พี่
อะไร
อืม
เป้ยกังวล
อย่างเงี้ย
อืม
ไหมครับเพราะบางคนแบบเขาอาจจะเชื่อไปแล้วกับบางข่าวที่อาจจริงไม่จริงอะไร
อืม
เป้ยเป้ยไม่ซีเรียสเลยใครจะ
เงี้ย
อืม
อืม
เชื่อใครไม่เชื่อเอาเอาสุดท้ายที่คนรอบตัวเราเขารู้ยังไง
อืม
แล้วเขาเห็นยังไง
อืม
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 เขาเข้าใจยังไงก็
อืม
เราสำคัญที่ตรงนี้มากกว่า
อืม
ในความสตรองของเรามาเจอข่าว
อืม
เออจริง
มาเยอะอย่างเงี้ยพี่เป้ยเราเรายังไงบ้างคะแล้วเราไม่ได้ออกมาตอบออกมา
เรา
ใช
ชี้แจงเลย
ไม่ได้แบบเราเราไม่ไม่ไม่ได้สตรองอะไร
่
อืม
สักไหนหรอกไปบอกตรงแบบ
อ่า
อืม
แต่ว่าพอมันโตขึ้นอะ วุฒิภาวะทางด้านแบบ
อืม
ความคิด
อืม
อืม
หรืออารมณ์หรืออะไรต่างๆมันสอนให้เราแบบ
อืม
อืม
มันมันมันมั่นคงมาก
อืม
อืม
ขึ้นอะเออมันอาจจะแบบ
อืม
ไม่ได้อ่อนไหวเหมือนเมื่อก่อนเอออะไรอย่าง
อ่า
อา
เงี้ยค่ะ
หลายอย่างรู้สึกว่าแบบพี่พี่เป้ยดูนิ่งขึ้นมากเวลามีเรื่องอะไรแบบนี้เราจะแบบเราจะเงียบแล้วเราก็จะให้เวลามันผ่านไปแล้วมันตอบเอง
เออ ความเป็นแม่เยอะนะ
เป้ยว่า ด้วย
อืม
อ่ะเราโตขึ้นด้วยแล้วก็ลูกของเราที่เราต้อง
อืม
เออ
ปกป้องที่เราต้องโปรเทคพี่ก็ต้องเข้าใจเนาะลูกเป้ยเอออะไร
เออ เออ
อืม
อย่างเงี้ย
เออ
อย่างเวลาข่าวมาอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี้ยเรามีลูกเราได้เสพไหมหรือว่าเราไม่ให้ลูก
เรา เราไม่ได้ปิดบังเราไม่ได้ปิดกั้น
อืมอืม
อืม
อะไรเลยนะ
อืม
เพราะเรารู้ว่าสื่ออินเทอร์เน็ตอะ
อืม
วันหนึ่งอย่างที่พี่ๆถามว่าเอ้ยแล้วลูกถามอะ
เออ คือแบบเออๆ
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่ปิดกั้นแต่
อืม
อืม
ว่าเขารู้ในความเป็นจริงเขาอยู่กับเราทุกวัน
อืม อา
อืม
เขารู้อยู่แล้วเขาเห็นอยู่แล้วอะฉะนั้นมันไม่มีไม่ต้องไปพูดอะไรอะ
เออ
อ่า
อืม
เออ
พี่พี่พี่เป้ยคะ
อืม
แล้ว
ขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ค่ะเรื่องที่
อืม
เรื่องที่เป็นละครย่อเหมือนกันนางร้ายแก๊งแตกอะไรเงี้ยพี่เป้ยอ่า
มีหนิง เออแกงของเรา
ก็ไม่มีอะไร
คนก็เลยโยงว่าเป็นเราเป็นพี่หนิงเป็นกระแตอะไร
อืม
ก็ขออนุญาตไม่ตอบเช่นกันเนาะพี่พี่
เงี้ย <laughs> จริงๆยัง
อืม
เข้าใจเป้ยเนาะเป้ยก็ต้อง
อา
อ่าความความความเป็นเพื่อนยังดีอยู่ไหมพี่
ขอ อืมก็ก็ขออนุญาตไม่ตอบก่อนกันเนาะ
อา
มันมันเหมือนเดิมไหมคะพี่เป้ยหรือว่ายังไงคะ
อืม อืม
ก็เป็นโอกาสหน้าแล้วกัน
อ
แต่มัน
อ่
า
ลามไปถึงเรื่องธุรกิจด้วยพี่เป้ยว่าแบบธุรกิจที่ทำ
า
ทำร่วมกันอยู่เรายังทำลิปสติกอยู่ไหมครับ
ด้วยกันแล้วแบบ
ยังทำอยู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายโปรโมทเลย
อ่า
ยังทำอยู่ยังทำอยู่ค่ะ
ก็ยังไม่มีอะไรเนาะ
ธุร
ยังทำอยู่ยังไม่มีอะไร
คือ
อืม
ค่ะ
ได้ได้คุยกันหรือแบบทำความเข้าใจอะไรกันไหมครับพี่เป้ยเพราะข่าวมันออกมาแล้วต่างฝ่ายต่างไม่ตอบเลยอะไรเงี้ย
ธุรกิจ อ่าอ่าอ่า ใช
อื
่
ม
อ่าเขาเอาเอาเอาอย่างนี้
<chuckles> อายังยังไม่ยังไม่สะดวกใจที่จะตอบไหมด้วยตอนเนี้ย
ยังไม่สะดวกอะค่ะ
โอเคเพราะว่าหลายหลายคนรู้สึกเป็นห่วงว่าแบบเอ้ยอยากเขาเรียกว่าอะไร
เออ
เห็นพวกพี่เป็นพี่สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็
เออ
อืมอืม
รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากให้มิตรภาพนี้มันยังอยู่อะไรเงี้ย
เออเนาะเออ
อา
อ่า
ฮะเออ
หลายหลายคนมองว่าแบบอาจจะเป็นเพราะยังไม่ได้เคลียร์กันหรือเปล่าพี่เป้ยก็เลยแบบไม่ได้
อืม อ่าอ่าอ่า
ออกมาตอบชัดเจนไม่ได้อะไรเงี้ยมันเกี่ยวกันใช่ไหมครับ
ก็นะ <laughs> ไม่รู้จะคือยังไงอ่ะ
อา ไม่รู้จะตอบ
ไม่รู้จะ
ตกลงได้
ยังไง
ก็คือก็คือ
ได้ได้คุยกันบ้างไหมคะพี่เป้ยหรือก็ตอนนี้ยัง
อืม
อ่า
ไม่ได้คุยกันเลย
อืมก็ ไม่รู้
<chuckles>
<laughs> ก็เอาเป็นว่าขอขออนุญาตไม่ตอบ
อา ขออนุญาต อา โอเค
แล้วกันเนาะเรื่องนี้
ได้ค่ะได้
อา
เรื่องนี้ขออนุญาต
ได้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 ค่ะ
ค่ะ
ไปขออนุญาตก่อนที่จะไม่ตอบตรงนี้
โอเค
อะโอเค
โอเค
ข่าวหน้า
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่
โอเคขอบคุณค่
แค่นี้
ะ
ะขอบคุณ
แค่นี้แค่นี้เลย